รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้อมูลทั่วไป ชื่อ นางสาวอลีนาChaimongkut เกิดวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คุณวุฒิ ปริญญาตรี สาขาวิชาเอก ภาษาไทย ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยเสียด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระนอง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน้าที่ในโรงเรียน หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นต้น หมวดที่หนึ่ง การปฏิบัติตน วินัยในตนเอง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ สอง คุณธรรมและจริยธรรม การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด การเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ การเห็นความสำคัญ เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนเคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ละทิ้งการงาน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู การมุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป หมวดที่สอง การปฏิบัติงาน การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ เนื้อหาในบทเรียนก่อนทำการสอน และจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของเด็ก
พร้อมไหมคะนักเรียน อ่าไหนขอดูหน่อยใครได้ตัวไหนบ้าง นักเรียนดูของตัวเองนะคะคนอื่นดูได้เลยค่ะมาแปะได้เลยดูของตัวเองนะคะว่าเป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ คิดให้ดีนะคำไหนควบกล้ำแท้หรือควบกล้ำไม่แท้นะคะ ติดให้แน่นนะลูก อ่าสร้อยทองมันอ่านออกเสียงรอเรือไหมคะ ถ้าไม่อ่านออกเสียงรอเรือแสดงว่าเป็นควบแท้หรือควบไม่แท้ ใช่หรอไม่ผิดนะ ที่ครูเห็นยังไม่ผิดค่ะแก้เลยข้อไหนผิด เขียนได้เลยค่ะ
สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน บรรยากาศในชั้นเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น สาม การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สี่ การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคล เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าจึงยึดหลักการทำงานเป็นทีมดังนี้ หนึ่ง มีวัตถุประสงค์ต้องชัดเจน สอง มีการลำดับความสำคัญในการทำงาน สาม มีผลการทำงาน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นผู้ตรวจข้อสอบโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาภาษาไทย รูปแบบข้อสอบอัตนัย ระดับดี เป็นบุคคลที่มีผลการประเมินผลงาน นวัตวิถี ครูสอนดี สพประนอง ครั้งที่ สาม ระดับคุณภาพดี ประเภทครูผู้สอน ระดับชั้นประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เป็นครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันทักษะภาษาไทย โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ เป็นครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ เป็นครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิง ชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก เป็นครูผู้สอน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันประเภทต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุงประเภทชาย สอง การแข่งขันการแต่งคำประพันธ์ กลอนสี่ ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก การแข่งขันต่อศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ป สี่ ถึง หก เป็นครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ในการแข่งขันประเภทต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ สอง การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทชาย สาม การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย